Hyundai H1 นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกนะครับ ลูกค้าติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวาง Thule Wing Bar Black นะครับ นี่นะครับ ตัวขาจับ 754 นะครับ ชุด kit ตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องของ Yakima นะครับ จากออสเตรเลียนะครับ เปิดได้ 2 ด้านนะครับ เป็นสี Kevlar นะครับ แข็งแรงสุดๆนะครับ รับประกันแบบ lifetime นะครับ ตัวนี้ มีกุญแจล็อกกันตัวกล่องหายนะครับ มีกุญแจล็อกกันตัวคานหายมีหมดนะครับ เปิดได้ 2 ด้านนะครับ รับน้ำหนักได้ 75 กิโลนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวคานออกแบบให้เป็นแบบหลังเต่านะครับ ลดเสียงลู่ลมรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวกล่องบรรทุกสัมภาระ Hyundai H1 นะครับ แบบใบใหญ่เต็มหลังคานะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ